สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนครับ ทางเลือกใหม่ของใครบางคน ถ้าจะเลือกนะ <laughs> ก็วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะฮะก็ ข่าวการบ้านการเมืองก็รุนแรงขึ้น เยอะๆโอ้ โทรมาหาผมเยอะมากก็เอาตรงๆนะผม นกมีขน คนมีเพื่อน มีอะไรก็จะโทรหากันกิ๊กกักกิ๊กกักเฮ้ยเป็นไงบ้างวะนู่นนี่นั่นเพราะว่าตอนนี้นะครับเพื่อนล่าสุดนะ <coughs> อีกสิบเดือนเนี่ยไอ้พวกสวเนี่ยมันจะหมดอำนาจใช่ไหมเขาก็ ถ้าเกิดว่าฝ่ายประชาธิปไตยแปดพรรคนะจับมือกันนะ รอแม่งหมดอำนาจก่อนค่อยเลือกค่อยว่ากันถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไร พลิกโผพลิกขั้วนะ รอแม่งไปเลยใครผิด อย่าไปนึกว่าฝ่ายประชาธิปไตยผิดนะครับฝ่ายที่ผิดก็คือพวกสว สวอ่ะเออสวแปลว่าอะไร มีคนบางคนพูดนี่ผมไม่ได้พูดนะสวแปลว่าอะไรแปลว่าสวะ บางคนนะบางท่านก็ดีเพราะว่าบางท่านก็ดีมากดีมากแต่บางท่านก็ตามใบสั่งไงกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊ก อีกสิบเดือนครับจะหมดอำนาจ <coughs> ก็เห็นคุณวิโรจน์ก้าวไกลบอกว่า สู้กับคนหน้าด้าน เราต้องหน้าด้านกว่า <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะเขาจะทำอะไรต่อไปเพราะว่า การจะหมดอำนาจของพวกสวอีกสิบเดือนเนี่ยนะ แล้วอีกสิบเดือนประเทศเราจะไปทางไหนอ่ะมันไม่มีผู้นำไม่มีนายกรัฐมนตรีนะ แล้วมันจะอับอายขายหน้าไปทั่วโลกไหมทั่วโลกเขามองอยู่ประเทศเฮียเนี่ยแม่งเออเฮียเลือกตั้งมาเสียงประชาชนขนาดนี้ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรคิดดิคิดดิเออเพราะอะไร ผมก็ ไม่อยากพูดคำหยาบครับอยากพูดคำหยาบครับมัน <coughs> Cat the story curly นะครับแปลว่าการปกครองด้วยคนที่แย่ที่สุดเนี่ย มันแย่นะไอ้คำคำนี้คุณพิธาก็พูดศัพท์ ศัพท์ทางการเมืองนะ Catch the story stock curly นะครับ แปลว่าการปกครองด้วยคนที่แย่สุด ไม่มีคุณสมบัติเนี่ยประมาณนี้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรารอต่อไปก็คุณประยุทธ์ก็ก็คือต้องรักษาการไปรักษาการไปอีกประมาณสิบเดือนนะ เขาก็ก็จะบอกว่า <coughs> ตอนนี้ก็มี นักวิชาเกินนะผมเรียกว่านักวิชาเกินไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นศาลธรรมนูญยื่นไปแล้ว ยื่นไปแล้วให้ยุติการ ยุติการโหวตนายกไว้ก่อน เอาง่ายว่าเลิกอ่าเลือกตั้งนายกเนี่ยมึงหยุดไว้ก่อนมึงหยุดไว้ก่อน <laughs> เออ แล้วตอนนี้นะ อาจารย์บวรศักดิ์เคยมาพูดนะว่าเอ้ยกฎหมายมาตราสี่หนึ่งเนี่ยเออมันขัดรัฐธรรมนูญนู่นนี่นะบลาบลามันก็เลยเข้าทางเขานู่นนี่นั่นแบบ ก็เลยเอากฎหมาย มาตราสี่หนึ่งมาพูดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่ว่ะ มันต้องหยุดไว้ก่อน ทุกอย่างหยุดไว้ก่อน <laughs> หยุดหยุดเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศกูมีเออตอนนี้เนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินก็รับลูกฟึบฟึบฟึบยื่นศาลรัฐธรรมนูญดึ๊บปึ๊บ เออเดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญก็จะสั่ง ตามใบสั่งนะอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะผมคิดเองว่า เดี๋ยวเออมึงยุติไว้ก่อน แล้วคุณประยุทธ์ ก็รักษาอำนาจไปอีก ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า จะถึงทางช้างเผือก <laughs> ประมาณนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้มันมีอย่างนี้แล้วก็มันมีอีกเรื่องหนึ่งเพื่อน เขาพยายามทุกเฟส ทุก ไอ โอ นะพยายามสุมไฟใส่ฟืนใส่ฟืนใส่ฟืน ให้ไอ้พวก ด้อมส้มด้อมแดงรุนแรง แบ่งแยกและปกครองให้ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นแล้วก็ เห็นไหมที่กลุ่มทะลุวังเด็กๆไป อ่าเพื่อไทยอ่ะไปสาดอ่าสาดแป้งแป้งสีขาวนะ นู่นนี่นั่นว่าทำไมเพื่อไทยจะ อ่าคำพูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ปฏิบัติสัตว์เหรอ เออไปผสมพันธุ์กับไอ้หนูเหรออะไรประมาณนั้นแบบแบบประมาณนี้แหละเออเด็กๆมันแสดงออกไงแล้วก็เด็กๆพวกนี้ก็ อย่าไปบอกเลย ว่ามันไม่ใช่ด้อมส้มมันด้อมส้ม <laughs> มันก็มันก็เลยพัวพันกันให้ให้แดงกับส้มตีกันฆ่ากัน ผมก็เลยนึกนะ มันมีมานานแล้วเขาเรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง ให้มันตีกันฆ่ากันแล้วกูมาปกครองมึงเออประมาณนี้ <laughs> ก็เลยคิดว่าพวกเรานะไอ้ส้มกับแดงมันก็ฝ่ายเดียวกันประชาธิปไตยมึงอ่ะ ใช้สมองคิดอย่าทะเลาะกันเขาเสี่ยมนะ อย่าทะเลาะกันผมอ่ะแม่งเพื่อน ทุกฝ่าย ทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งส้มทั้งหาอะไรแม่งเพื่อนผมหมดนะเอาว่า แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะอย่าด่ากันอย่าฆ่ากันอย่าแกล้งกันอย่าเข้าทางมันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอกให้ ฟังผมนะแคปไปด้วย เตรียมไว้แล้วมือที่สาม นะสมไฟสมไฟแม่งมึงออกมาท้องถนนปุ๊บ นู่นนี่นั่นมือที่สามเผานู่นเผานี่จบ ทหารออกมาจบเหมือนเดิมมุกเดิมๆจบลุงอยู่ต่อ ทหารคุมอำนาจต่อ พวกคุณนะ ฝ่ายประชาธิปไตยทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลแม่งจบหมด เขามีรัฐาธิปัตย์ เขามีปืน ยึดอำนาจจบไหม จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยแปดพรรคอ่ะต้องจับมือกันแน่นๆนะ ใช้สมองสติ แล้วพี่หมอชลน่านผมขอตำหนิด้วย เสียหมา เออไปพูดไว้เยอะๆแล้วก็อ่า ไม่อยากเอ่ยชื่อ หลายคนน่ะที่เสียหมาน่ะไปเข้าข้างทางโจรน่ะใช่ไหม ผมก็เป็นนักข่าวตัวเล็กๆนะ พูดอะไรมากเสียงไม่ดัง มีคนฟังหรอกอืม แล้วแต่ก็แล้วกันอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังเลื่อนผ่านก็ พูดความจริงนะว่า ใช้สติครับ มันมีมานานแล้วครับแบ่งแยกและปกครองเขาทำให้เราทะเลาะกันแยก แยกคนให้มันอย่าเกาะกลุ่มกันสมัยคุณทักษิณจำได้ไหม เราโหวันจันทร์ใส่เสื้อเหลือง วันศุกร์ใส่เสื้อสีฟ้า และตอนนี้ เขาทำให้เราฆ่ากันทะเลาะกันแล้วเอาหนึ่งหนึ่งสองมากฎหมายแค่กฎหมายหนึ่งสองมาให้เราฆ่ากันเนี่ยมันเพื่ออะไรเพราะอะไร เออมันเอาเจ้ามาเล่นมันเพราะอะไร ใช่ไหมคิดดิ คิดแล้วกันนะ คอมเมนต์ด้วยอยากให้คอมเมนต์ว่า จริงๆอ่ะหนึ่งหนึ่งสองอ่ะมึงอย่ามาอ้างเลยมึงแม่งเหี้ยจะบอกให้กูรู้ดี รู้หมดนะอากงอากงตายเพราะอะไรอากงตายแม่ก็ เลขาอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปฟ้องอากง ว่าไปมีราชินีทั้งที่อากงอ่ะพิมพ์ภาษาไทยไม่เป็นเลยในมือถือตายหาในคุกอากงนี่คนเสื้อเหลือง แล้วโดน เลขาอภิสิทธิ์ฟ้อง ตายในคุกข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง คิดสิผมเป็นนักข่าวผมรู้หมดนะ เอาง่ายคอมเมนต์มาแล้วกันว่า มันประเทศเรามันป่วยอะ มันน่าจะรักษานะใช้วัคซีนหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมว่าก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นเด็กหนุ่มมีวัคซีนนะมาฉีดทั่วโลกก็จับตามองอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ไปแล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอาจจะไป ปีกวิเวกอ่ะเข้าป่าไปอืม ไม่พูดแล้วเรื่องการเมืองเบื่อแล้วแม่งชิบหายไปวอดเศรษฐกิจแม่งชิบหายจะบอกให้ผมเนี่ย เอาตัวคุณก่อนแล้วกันส่องกระจกดูว่า เศรษฐกิจดีไหมอยู่ดีกินดีไหมนะถามตัวเองก่อน นะครับโอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับมโนครับ ชอบก็ติดตามคอมเมนต์ด้วยสวัสดีครับ